ยกมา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  ฮึบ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  ห้าหกเจ็ดแปดแขนบนมา ยกสูงยกต่ำขอให้ยกนะจ๊ะแขน เลือดลมจะได้หมุนเวียนไปทั่วนะคะ ฮึบฮึบฮึบอ่ะชะ ชะ ชะ ห้าหกเจ็ดแปดแยกขายกส้นขึ้น แยกขายกส้นขึ้น แยกกว้างนิดนึงฮึบ ใส่จังหวะแค่นอน ยกขวาเอียงซ้าย ยกขวาเอียง เอียง ยกขวาเอียงซ้ายยกซ้ายเอียงขวาแขนบนมาเจ้า เจ้า ฮึบอ่าฮึบขามีแน่ขึ้นสตอง เชื่อ คู่แถว แขนมานั้น สี่เที่ยว สอง สามเที่ยวสุดท้ายยกเข่าสองครั้ง ตีเข่าสองครั้ง ไม่ใช่ตีแบบนี้นะ ตีแบบนี้ ตียก บริการ ยก เชื่อ เชื่อเอียงนิดนึง แยกขากว้างนิดนึง จ้า จ้า ฮึบฮึบเชื่อเชื่ออีกเที่ยว อีกรอบ อีกหนึ่ง แขนยกสูงนิดนึงฮึบ เวลาโยกให้ขาตึงและสี่ข้าง แขนแล้วคุณแม่ บนอีกรอบนึงนะคะแล้วค่อยยืดเหยียดร่างกาย โย
โอ้เหงื่อเข้าตา
เชื่อเชื่อ ขึ้นไปกลางตัว โอ้
เนาะบ่เกรงใจผู้เอาแน่ เสียง
หลังมา
จงยิ้มให้คอยเสยแม่ ระวังไว้แน่
ถ้าเราขยับช่วงไหนสังเกตไม่ค่อยมีไขมันขยับไปเลย
คอยกำลัง
เบาๆนะแม่
แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีแล้วเด้อ ไอ้แฟนของเธอมาเจอเลยสวย
กล้ามเนื้อขา อันนี้ได้กล้ามเนื้อขาด้านหน้า อันนี้เรียกว่าท่าฮิปนะคะ กล้ามเนื้อขาด้านหลัง
ผู้สาวของเจ้ามาก่อน
อย่าให้หัวเข่าเลยปลายเท้าตัวเอง
มาก่อนกาว่าเมาสิเมื่อนอน
ฮึบ
อยาก
ฮึบ เด้อครับ อึบ อึบ ขมิบด้วย นึกได้ก็ทำนะคะ ขมิบก้นเขมวท้อง
ออกมาจิบเราเพื่อนไม่เข้า
เชะ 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 ถ้าเราเขมวไปด้วย ขมิบไปด้วย มันจะช่วยได้เยอะ ให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเราแข็งแรง อะไรแม่ เบาๆนะแม่ไม่ต้องขมิบแรงนะ แขน หนึ่งและสองและสามเก้าชิดยกหนึ่งยกสองยกสามเก้าชิดยกขวา ซ้ายขวา สองสามยก ยก ยกหนึ่งสองสามแอะแอะแอะหนึ่งสองสาม เก้าชิดยก เชื่อเชื่ออึบอึบ อีกสองเที่ยว อึบอีกรอบหนึ่งเด้อ เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เงียบเลย เที่ยวสุดท้าย เตรียมตัวเดินหน้าซ้ายเดิน สี่ห้าหกเจ็ด แขนหน้า หน้า หน้าและหลัง หน้าและหลัง แขนบน มือเข้ามือฮึบ ฮึบ ฮึบ สี่ สาม สองเที่ยวสุดท้ายเปลี่ยนข้างทีเวเปลี่ยนข้างซ้ายทีเวแตะสามจุด หน้าและข้างหลังแตะหน้าแตะข้างแตะหลังขาข้างขวาย่ำไปด้วยนะคะอย่ายืนเฉยๆนะย่ำไปด้วยถ้ายืนเฉยๆแล้วมันเมื่อย ขยับไปด้วย หน้าและข้างและหลังอ่ะหน้าและข้างและหลังแขนสองข้างมา แขนพยายามยกนะจะได้แข็งแรงนะคะถ้าเราไม่ค่อยใช้แล้วมันจะไม่ค่อยมีแรงยกทีก็ปวดยกทีก็เมื่อย ฝืนนิดนึงได้เท่าที่ไหวแต่ขอให้ยกนะคะ อีกสอง อีกเที่ยวเดียว เปลี่ยนข้างขวาจ้ะ หน้า ข้างหลังแตะหน้าแตะข้างแตะหลังแตะ แตะและชิด หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง สองแตะหนึ่งแตะสองแตะหนึ่งแตะสองแตะหนึ่งแตะสองแตะหนึ่งสองแขนต ตัวย่างไป เกร็งข้อมือนิดนึงนะจ๊ะ เพื่อต้นแขนเราจะได้กระชับปากเกร็งนิดนึงนะ ใช่แล้วเราก็จะบินฮึบ ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อ่าเพิ่มแขนมาพับศอกไป ขาเหมือนเดิม หนึ่งและสองหนึ่ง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 สอง เกร็งข้อมือนิดนึงนะจ๊ะ แขนบน บนบนบน บนยก อยากพร้อม อยากจอย แข็งแรง โควิดมา ประมาณนั้นเลย สี่เที่ยว สอง สามเที่ยวสุดท้ายเปลี่ยนข้างนะคะข้างขวาจ้ะ แยกย่ำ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 แขนมา แขนมาตั้งฉากไป ทิ้งน้ำหนักลงหาข้างขวา แข้งตกขามา เจอเจอแล้ว อย่าให้ยุตัวไหน